กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยด้วยนะคะวันนี้นะคะ คุณอยู่กับ รายการมีเฟชั่นนุ่นนะคะวันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการคิดเลขเร็วแบบเร็วมากอะเร็ว เร็วกว่า คนที่นับแบบทดทดเลขในกระดาษนะคะแทนที่จะทดเลขในกระดาษแบบนี้ เดี๋ยวขอแนะนำปากกาก่อนนะคะ เขาจ่ายนะคะจ่ายดีมากนะ จ่ายดีมากขอแนะนำปากกาก่อนแป๊บนึง ไว้เขียนลื่นดี คือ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 แอมเพตัส ตัวนี้เลย นี่ ซื้อมายี่สิบบาทแถมไส้มาให้ด้วยแถมแถมหมึกมาให้ด้วยโอเค ก็ง่ายๆนะ อันนี้เราจะทดเลขแบบเนี้ย สามบวกห้าได้เท่าไหร่ก็คือแบบนี้ ห้าบวกสามเท่ากับเท่าไหร่แบบนี้ ที่นี่จะแบบนี้มันเสียเวลากว่าใช่ไหมก็คือห้าหกเจ็ดแปดเนี่ยแปด ก็เขียนไป มันจะแบบช้าไงอืม มันจะช้า มันก็คือแบบเนี้ย อืม ห้าบวกสามเท่ากับแปด แต่วิธีเนี้ยเร็วกว่าเลย หลักสิบแบบไม่ต้องไปนับสิบ สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่แบบเนี้ย ก็เดี๋ยวมาดูกันเลย อ่ะอย่างแรกทำไมเราไม่ไปโรงเรียนนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอนอกเรื่องแป๊บนึงเราไม่ไปโรงเรียน คือ อยู่ดีมันตอนแรกๆมันปวดหัว ปวดหัวจากนั้นอะตอนที่แม่ออกไปจากบ้านแล้วใช่ไหมแม่ไปโรงงาน จากนั้นอะตอนที่พ่อบอกว่านู่นไปโรงเรียนได้แล้วเราก็บอกว่าพ่อแป๊บนึงจะอ้วกเราก็ไปอ้วกประมาณข้างหลังบ้านประมาณห้ากว่าครั้งมั้งนะ แล้วจากนั้นอ่ะ มันนั่งมันก็ทรุดลงไปเลยอ่ะ มันเป็นอะไรมันมันทรุดลงไปแบบนี้ ทรุดลงไปแบบนี้เลยอ่ะอืม ประมาณนี้ ก็อย่ามานอกเรื่องมากเดี๋ยวเราเข้าเรื่องไปเลยดีกว่า โอเคเดี๋ยวเรามานับแทนจำนวนกันเลยหนึ่งสองสามสี่ แล้วพอห้าใช่ไหม นี่ห้านิ้วโป้งคือห้าห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบอ่ะจนถึงหลักร้อยเลยเอ๊ะถึงหลักสิบก็คือเก้าสิบเอง เก้าสิบเก้าเออ หนึ่งร้อยยังไม่คิดนะ วันนี้แค่จะมาแค่จะมาสอนบวกอย่างเดียวไม่ได้สอนลบนะ สอนลบก็ไว้คราวหน้าละกันนะคะ เรามาดูบวกกันเลยไปดูกันเลย อย่างแรกนะคะ เราได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูเลยนะคะ เราตั้งนิ้วขึ้นมาใช่ไหม เอาเอาเท่ากับหนึ่งบวกสองเท่ากับสาม สองบวกสองเท่ากับสี่ แล้วถ้าเป็นหนึ่งบวกสี่อ้าวนิ้วไม่พออีก เออ นิ้วไม่พอใช่ไหม ก็คือทำกันอย่างเงี้ย มันจะมีสูตรห้าสูตรหลักสิบ สูตรหลักห้า สูตรหลักสิบ สูตรหลักห้าก็คือ ห้า ห้าลบสี่เหลือหนึ่ง ห้าลบสามเหลือสอง ห้า ลบสองเหลือสาม ห้าลบหนึ่งเหลือสี่อ่ะก็จะประมาณนี้หลักห้าหลักสูตรห้า ก็จะมีหลักสูตรห้ากับหลักสูตรสิบเอาไว้ใต้ลิงก์นะคะ ก็อย่าลืมไปดูด้วยนะ ก็คืออย่างนี้เลย หนึ่งบวกสี่ไม่ได้ ก็ขอยืมห้าแบบนี้ใช่ไหม นี่อย่างนี้หนึ่งไม่ได้ก็ เอาห้าขึ้นมานะคะสี่ สี่ลบห้าเหลือหนึ่งแฮ่ นะ สี่ สี่ สี่ได้ห้านะคะ ก็เหลือก็คือหนึ่งใช่ไหมคะ ก็ลบหนึ่งออกไปนะคะ ก็จะเหลือห้าก็คือสี่บวกหนึ่งเท่ากับห้า เนี้ย อันนี้คือ หนึ่งจะบวกสี่ใช่ไหมจะบวกสี่ไม่ได้ ก็ไปที่หลักห้า มาใช่แล้วก็ลบไปก็เหลือห้านะคะ ก็เหมือนจินตคณิตนะคะ อ่าก็จะประมาณนี้นะคะ มันไม่ได้ยากเลยแค่กูสอนงงนี่แหละ ก็ต่อมานะคะเป็นหลักสิบนะคะ บวกสิบนะ แป๊บนึงนะคะ โอเคค่ะ หลักสิบนะคะก็ จะมีสูตรอย่างนี้ สิบลบเก้าเหลือหนึ่ง สิบลบแปดเหลือสอง สิบลบเจ็ดเหลือสาม สิบลบหกเหลือสี่ สิบลบห้าเหลือห้า สิบลบสี่เหลือหก สิบ ลบเจ็ดเหลือสาม นะ ขอโทษนะคะ เมื่อกี้ลืม หลักสูตรสิบนะ ก็จะอยู่ใต้ล่างคลิปไปปรึกษากันเองแล้วกัน ก็บอกแค่นี้แล้วนะ ก็นะคะ คือสิบสามเราจะทำแบบนี้ใช่ป่ะล่ะ สิบสาม ก็เดี๋ยวจะเอาตัวอย่างนะคะ สิบเอ็ดบวกสิบสอง นะคะ อันนี้สิบเอ็ด นี่สิบ แล้วก็บวกอีกสองนะคะ ก็คือยี่สิบสามนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ ก็คือ เดี๋ยวมาลองเป็นหลักยี่สิบกันบ้างนะคะ ยี่สิบ เอ่อ ยี่สิบห้า บวก ยี่สิบสองนะคะ ยี่สิบสอง ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ คือ สี่สิบเจ็ดนั่นเองนะคะ ก็ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ดนะคะ ก็เป็น สี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อมาถ้าเป็นแบบนี้นะคะ สิบสี่นะคะ บวกอีก สิบสี่ ก็ไม่ได้ใช่ไหม สิบสี่ บวก สิบสี่ ไม่ได้ ก็เป็น อันนี้เป็น ยี่สิบ แล้วนะคะ ก็คือบวกอีกหนึ่ง อีกสิบเข้ามา แล้วอีก บวกอีกสี่ไม่ได้นะคะ ก็ห้าลบหนึ่งนะคะ ก็จะเหลือ ยี่สิบแปดนะคะ แบบนี้ก็จะง่ายนะคะ ก็เหมือน คณิตไปธรรมดานะ ก็คือ สิบ ยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นะคะ ก็จะได้แบบนี้นะ มันง่ายมากๆนะคะ อย่างเช่น เอ่อ ห้าสิบสองนะคะ ห้าสิบสอง บวก กับ ยี่สิบสองนะคะ ก็จะเท่ากับ อันนี้นะ เจ็ดสิบสี่ นะคะ เท่ากับ เจ็ดสิบสี่ โอเค ก็คือ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ เจ็ดเอ็ด เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ นะคะ ก็จะง่ายมากเลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้คลิปนี้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย